อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการปลูกผักสลัดนะครับ ในการให้ปุ๋ย เอ่อ จะสังเกตเห็นว่า ผมจะมาปลูกลงแปลงเนี้ยเจ็ดวัน แล้วผมก็จะเริ่มให้ปุ๋ยมูลไส้เดือน โดยจะเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนใส่ ประมาณสองกำมือต่อถุงอะครับ ข้อดีของการปลูกผักสลัดแบบใส่ถุงแต่ละถุงละถุงแบบนี้ก็คือหนึ่ง เอ่อ เคลื่อนย้ายไปไหนก็ได้ สอง การปลูกผักแบบนี้ เอ่อ สามารถปลูกได้บนพื้นปูน บนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพื้นที่ว่างของของบ้านเราอะครับ บางทีเราอาจจะไม่มีพื้นที่สำหรับดินเยอะแยะอะไรเงี้ย เราก็มาปลูกผักสลัดใส่ถุงอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็วางบนแคร่อย่างที่ผมทำอะครับ มันก็ มันก็ ง่ายตรงที่เวลาเรารดน้ำหรือเราไปถอนต้นกล้าต้นไม้ เอ่อ ต้นหญ้าอะไรต่างๆ ก็ไม่ต้องก้มก้มเงยๆอย่างเงี้ยครับ เราก็จะยืนได้สะดวก ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ ปุ๋ยอะครับ ทำไม ทำไมผักของผมใส่แค่วันสองวันผักก็โต ก็เพราะสาเหตุก็คือหนึ่งต้นไม้ทุกต้นนะครับ ต้นไม้ทุกต้นผักทุกชนิด สิ่งสำคัญของมันเลยก็คือหนึ่ง เอ่อ น้ำถึง ดินถึง แล้วก็ปุ๋ยถึง ปุ๋ยถึงในที่นี้อาจจะเป็นปุ๋ยเคมี หรือถ้าใครมาสายเกษตรอินทรีย์แบบผมก็คือจะเป็นพวก เอ่อ สารจุลินทรีย์ต่างๆ ที่สารอินทรีย์ต่างๆที่พืชต้องการนะครับ พวกธาตุอาหารต่างๆ พวกเนี้ย แล้วทีนี้ เอ่อ มันก็จะมีปุ๋ยอีกแบบหนึ่งที่ ที่เขาเคยคุยกันนะครับ จากที่ผมไปนั่งนั่งศึกษามาก็คือเรื่องของการปุ๋ย การใส่ปุ๋ยคอก การใส่ปุ๋ยคอก บางคนบอกว่า เอ่อ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆ แล้วจะทำให้ใบเหลือง สาเหตุหลักๆของการใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆ แล้วทำให้ใบเหลือง มันก็คือการ การเกิดก๊าซมีเทน หรือการเกิดการหมักของมันนะครับ อย่างเช่น เวลาปุ๋ย ปุ๋ยคอกที่เป็นปุ๋ยสดใหม่ๆ ที่มันไม่ได้ถูกตากแดดมานานหลายเดือนอย่างเงี้ยครับ เอามาใช้เลย มันก็จะเกิด เวลามาใช้แล้วก็ถูกรดน้ำอย่างเงี้ยครับ มันจะเกิดการสะสมความร้อน พอสะสมความร้อนมากๆ มันก็จะถูก เอ่อ ทำให้ ทำให้ต้นไม้เวลาดึงไปใช้อะไรอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดใบเหลืองอะไรได้ แต่ถ้าใส่น้อยๆก็จะไม่มีปัญหาอะไร ทำไมผมถึงหันมา ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือน เพราะว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนก็คือไส้เดือนมันก็จะกินพวก เอ่อมูลวัว มูลวัวเป็นหลักเลยนะครับ อาหารของมันก็คือเป็นมูลวัว มันกินเสร็จมันก็จะย่อยออกมาเป็นเม็ดเล็กๆ เวลาเอามาใช้กับ พวกต้นไม้ผักสลัดหรือใช้กับต้นไม้ต่างๆอะครับ เวลาใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็คือว่า มันดีตรงที่อารมณ์มันเหมือนกับว่า พืชเอาไปกินได้เลยโดยไม่ต้อง โดยโดยโดยดึงเอาไปใช้ได้เลย เพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์ขนาดเล็กมีสารอาหารขนาดเล็กที่พร้อมกินอยู่แล้ว ถ้าพูดให้ฟังง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนอารมณ์เหมือนอาหารตามอาหารกล่องอะครับ เหมือนอาหารข้าวกล่องคือสำเร็จรูปแล้ว พร้อมกิน แต่ถ้าเป็นพวกปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักอะไรต่างๆ พวกเนี้ย อ่ามันอาจจะเป็นสารจุลินทรีย์ต่างๆ ที่มันอาจจะต้องใช้เวลาในการ ในการดูดซึมในการอะไรต่างๆ เพราะมันอาจจะเป็นการมันยังไม่ได้ถูกย่อยสลายให้เป็นอะไรเล็กๆ เหมือน เหมือนปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ มันก็เลยยังไม่พร้อมกิน ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับ เอ่อมันเป็นวัตถุดิบ ที่เราต้องเอามาปรุงเอามาอะไรมาผัดมาอะไรก่อน ถึงจะกินได้อะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็คือว่า ปุ๋ยมูลไส้เดือนมันดีตรงนี้ครับ คือ เอาไปใส่แล้วก็พืชพร้อมกินได้เลย แล้วก็จะเอาไปใส่เยอะใส่น้อยอะไรก็ ไม่ส่งผลต่อพืชเลยครับ แต่ถ้าใส่เยอะมันก็ก็คือเยอะเกินไป เราก็ใส่พอประมาณอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ ประมาณสองกำมือก็เพียงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใส่ทุกๆเจ็ดวัน แล้วก็มันปุ๋ยมูลไส้เดือนมันผ่านการพิสูจน์ มาอย่างยาวนานแล้วนะครับ มันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นที่ ที่รับรู้แค่เดือนสองเดือนที่ผ่านมา แต่มันผ่านระยะเวลาในการ ในการใช้งานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงเป็นสิบ สิบปีแล้วมั้งครับ เกี่ยวกับปุ๋ยมูลไส้เดือนว่ามันดียังไง ราคาต้นทุนมันอาจจะสูงหน่อย แต่ประโยชน์มันในความรู้สึกผมผมว่ามันดีกว่า ปุ๋ยเคมีแน่นอน แล้วก็ มันอาจจะแพงกว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกของเรา แต่ข้อดีของมันก็คือมันสามารถพืชเอาไปใช้ได้เลย แต่สังเกตเห็นว่า ผักสลัดของผมอะครับ ใส่ไปแค่ไม่กี่วัน ตอนนี้ใบใบของผักสลัดก็จะเป็นใบเริ่มโต ใบเริ่มโตใหญ่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเพื่อนๆมี ปุ๋ยคอกอยู่แล้ว มีขี้วัวของเพื่อนๆอยู่แล้ว ลองหาซื้อไส้เดือน เอ เอฟ อะครับ เอามาเลี้ยง เอามาเลี้ยงเพื่อเพื่อย่อยสลายปุ๋ยคอกของเพื่อนๆอีกทีหนึ่งก็ได้ แทนที่จะเอาปุ๋ยคอกไปใส่กับพืชตรงๆเลยอย่างเงี้ยครับ ลองเอาไส้เดือนมาย่อยสลายสักหนึ่งเดือน เลี้ยงไว้สักหนึ่งเดือน เพื่อเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนไปใช้แทนอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะดีกว่า หรือถ้าเพื่อนๆ เอ่อไม่ไม่สะดวกเลี้ยงไส้เดือนอะไรต่างๆ ก็ลองหาซื้อ ปุ๋ยมูลไส้เดือนได้นะครับ ของผมก็มีขาย เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ Shopee ไว้ที่ description แล้วก็ ที่ช่องความคิดเห็นปักหมุด ผมจะปักไว้ให้นะครับ ยังไงก็ ก็ลองพิจารณาเรื่องปุ๋ยมูลไส้เดือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรอินทรีย์อย่างพวกเราๆนะครับ โอเค วันนี้ก็คร่าวๆก็ มารีวิวต้นผักสลัด ที่ปลูกได้ประมาณ ยี่สิบเก้าวัน สามสิบ สามสิบสองวันได้แล้วครับผม แล้วหลังจากนี้ผมก็จะใช้น้ำหมัก น้ำหมักมูลไส้เดือน น้ำหมักน้ำซาวข้าว แล้วก็ฮอร์โมนนมสดอะไรต่างๆ มาผสมน้ำ แล้วก็ลดทุกเช้าเย็น เพื่อเพิ่ม เพื่อเพิ่มการเจริญเติบโตให้ให้ผักสลัดของผมไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ของ AiSarn ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ